สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะ มาอัปเดต ลิลลี่นะคะ ที่มุมเกษตรได้ปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาเริ่มที่จะมีตุ่มดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวโฟกัสนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มที่จะมีตุ่มดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆมีตุ่มดอกทุกต้นแล้วนะคะ อาจจะโฟกัสไม่ค่อยได้นะคะ แต่มีตุ่มดอกทุกต้นแล้วนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้ที่ตุ่มดอกเขาเสียไปไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะคะ เป็นต้นที่ถ้าเพื่อนๆตามมาตั้งแต่ปลูกแรกๆนะคะ จะเป็นต้นที่เขาเอ่อเวลาตอนที่เขามาเขางอกสูงประมาณนี้แล้วเนาะ แล้วก็ต้นเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ คือต้นเขาจะแบบ ยืดๆเล็กๆนิดหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะ มุมเกษตรปลูกได้ เอ่อยี่สิบ ปลูกได้ยี่สิบหกวันนะคะ ตั้งแต่เอาหัวลงเนาะ ยี่สิบหกวันก็คือยังไม่ถึงเดือนนะคะ เขาก็ มีตุ่มดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ที่จริงถ้าต้นนี้ถ้าตุ่มดอกเขาไม่เสียไปนะคะ เขาก็จะ เอ่อ น่าจะดอกน่าจะมาแล้วแหละนะคะ แต่ว่าต้นนี้นะคะที่เอ่อเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาโดนไก่จิกนะคะ จิกจนยอดเสียนะคะ จริงๆไก่จิกทุกต้นเลยนะคะ แต่ว่าต้นอื่นเนี่ยเขาจะโดนแค่ใบนะคะ เห็นไหม เขาจะโดนแค่ใบนะคะ เขาก็เลยไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ใบเขาก็จะเสียโฉมไปหน่อยนะคะ แต่ว่าคือยอดของเขายังไม่เสีย เขาก็ยังสามารถโตต่อได้นะคะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยคือยอดเขาเสียไปเลยนะคะ มุมเกษตรก็จะรอนะคะ รอที่จะเอาเขามาขยายพันธุ์ก่อนนะคะ คือสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะคะ หัวของเขาเราก็สามารถที่จะเลี้ยงนะคะ แล้วเราก็ขุดมา ปลูกในปีหน้าได้นะคะ สำหรับ ลิลลี่เนาะ ก็ต้นที่สมบูรณ์ที่สุดในชุดนี้นะคะ ก็คือต้นนี้นะคะ ต้นนี้ตอนมาก็คือเขาจะงอกแค่ คือแค่นิดเดียวนะคะ ก็เขาจะสมบูรณ์ที่สุดนะคะ เพื่อนๆ เวลาที่เพื่อนๆไปเลือกซื้อเนาะ เพื่อนๆก็ควรที่จะเลือกต้นที่ เอ่อ ถ้าเกิดว่าไปเลือกซื้อถึงที่เนี่ย ควรจะเลือกหัวนะ หัวที่ยัง ยังไม่งอกเยอะนะคะ ถ้างอกเยอะก็จะเจอปัญหาเหมือนมุมเกษตรนะคะ ต้นนี้จึงสมบูรณ์ที่สุดนะคะ นี่ก็มาอัปเดตนะคะ สำหรับลิลลี่ที่มุมเกษตรปลูกได้แค่ ได้แค่ ยี่สิบหก วันนะคะ เขาเริ่มที่จะมีตุ่มดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ให้ดูที่โคนของเขานะคะ ตอนที่มุมเกษตรปลูกมุมเกษตรแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่าให้ปลูกลึกลงไปประมาณสองนิ้วนะคะ ขนาดลึกลงไปสองนิ้วนะคะ ยังมีรากของเขาโผล่ออกมาเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตอนปลูกเราพยายามปลูกให้ลึกหน่อยนะคะ นี้น่าจะเป็นอึ่งอ่างนะคะ มาขุดนะคะ ขุดทุกเช้าเลยมุมเกษตรก็มากลบทุกเช้าเลยนะคะ สำหรับการรดน้ำนะคะ มุมเกษตรก็รดวันละครั้งนะคะ ไม่ตอนเช้าก็ตอนเย็นบางวันลืมก็รด เอ่อ วันเว้นวันเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าเราสามารถที่จะเก็บไว้แล้วก็เลี้ยงหัวของเขานะคะ ปีหน้าเราก็จะเอ่อค่อยเอาเขามาปลูกใหม่ เราน่าจะได้ดูดอกของเขานะคะ ที่ดอกของเขาไม่สมบูรณ์นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้นเล็กเกินไปนะคะ เนี่ยเห็นไหมพอเขาเริ่มยืดออกมามุมเกษตรสังเกตตุ่มดอกของเขาก็ไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เจอปัญหาเพลี้ยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรว่าจะเอายามาพ่นนะคะ ก็ไม่ได้เอามาพ่นสักทีนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีผลกับดอกของเราไหม น่าจะมีนะ เพราะว่าเพลี้ยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะดูดน้ำเลี้ยงอะค่ะ นี่ก็มีตุ่มดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะหาเวลามากำจัดเพลี้ยนะคะ แล้วก็จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ตุ่มดอกใหญ่ที่สุดนะคะ ในบรรดา เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูนะคะ มีตุ่มดอกแค่สองดอกนะต้นเนี้ย ต้นนี้มีสองดอกเหมือนกันนะคะ น่าจะสามดอกนะต้นนี้นะ ต้องดูว่าเขาจะสมบูรณ์ไหมนะคะ ต้นนี้ก็มีเพลี้ยเหมือนกันนะคะ เราต้องลุ้นดูนะว่าดอกเขาจะสมบูรณ์ไหมด้วยนะคะ ตอนนี้เขามีตุ่มดอกแล้วเรารออีกสักพักหนึ่งนะคะ มุมเกษตรก็จะย้ายเขาเข้าร่มนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเอิ่ม บานนานๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เขาบานอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็จะ ร้อนนะคะ เขาจะบานแป๊บเดียว จริงๆตรงนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ เพราะว่าอยู่ใต้ต้นตะขบนะคะ อยู่ใต้ต้นตะขบ แต่ว่าไม่ไม่เชิงว่าอยู่ใต้ต้นตะขบ คืออยู่ระหว่างต้นตะขบสองต้นนะคะ ตรงนี้ก็จะ มีแสงเข้ามาตอน ตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สายๆต้นตะขบเงาต้นตะขบเข้าบังนั่นแหละนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มุมเกษตรมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะ สำหรับลิลลี่ที่มุมเกษตรปลูกได้แค่ ยี่สิบหก วันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งในโอกาสต่อไปนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคดีๆนะคะ เกี่ยวกับการกำจัดเพลี้ยนะคะ ก็คอมเมนต์บอกมุมเกษตรด้วยนะคะ ทำไมต้นนี้รู้สึกว่าเหี่ยวๆเนาะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเป็นเพราะว่า เอ่อ เขาแดดร้อนเกินไป ไม่แน่ใจนะคะ ต้นนี้สมบูรณ์ที่สุดนะคะเพื่อนๆ ปลูกทั้งหมด หกต้นด้วยกันนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เดี๋ยวยังไงจะหาวิธีกำจัดเพลี้ยนะ ถ้าเพื่อนๆมีวิธีกำจัดเพลี้ยแบบง่ายๆนะคะ ก็คอมเมนต์บอกมุมเกษตรด้วยนะคะ มุมเกษตร เอ่อ ก็คงจะใช้ยาเคมีในการพ่นนะคะ เพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจทำ โอ้ จริงๆมีบิวเรียอยู่ ไม่รู้ว่าบิวเรียจะ ทันใช้งานหรือเปล่าเนี่ย บิวเรียนะ เดี๋ยวจะลองเอามาพ่นดูนะคะ สำหรับบิวเรียเนาะ โอเคค่ะ วันนี้มุมเกษตร เอ่อ พาเพื่อนๆมาดูลิลลี่แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงลิลลี่นะคะ ก็คอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวอีก สองสาม วันนะคะ มุมเกษตรจะมาอัปเดตนะคะ ว่าตุ่มดอกของเขาพัฒนาถึงไหนแล้วนะคะ ก็ถ้าเขาบานเมื่อไหร่ก็จะมา อวดโฉมความสวยงามนะคะ ลิลลี่ที่มุมเกษตรปลูกไว้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูด้วยนะคะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เราจะได้มาตามการเจริญเติบโตของลิลลี่ชุดนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ